สวย8 ล้าน 2อุ้ย damage เด้งมาเยอะเลยอะ จาก6ล้านเป็น8ล้านแล้วฮะ สวยนั่นแหละ อุ้ย 70,000นี่ไงโดนหลัก 30,000โดนหลัก 30,000อะ เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเบจิโต้บลูนะใน ด่านของ Cell Max นะครับเพราะว่ามีคนขอมาซึ่งมันก็น่าสนใจดีนะแต่ว่าผมพูดเลยว่า ตัวนี้มันไม่น่าจะเหมาะกับด่าน Cell Max แน่นอนแหละเพราะว่าอย่างรู้กันตัวมันใช้เวลาในการเก่งนะตัวมันเป็นด่านต้องเล่นในด่านเกมยาวนะครับเพราะว่าต้อง stack ใช้เวลาในการ stack ATK Defense อ่ะ มันจะ stack ไม่ทันนะครับเพราะว่าไอ้ด่าน Cell Max เนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่าความน่าเกลียดของมันคืออะไรนะคือด่าน Cell Max เป็นด่านที่แบบแม่งจะแบบ phase 1 phase 2อ่ะ มันจะอ่อนนะครับพอไป phase 3เมื่อไหร่เนี่ยมันจะกลายเป็นเทพไปเลยยกตัวอย่างแบบถ้าเป็นระดับพลังนะ phase แรกพลังแค่1 phase 2ปุ๊บพลังจาก1เพิ่มเป็น3พอไป phase 3 phase สุดท้ายเนี่ยจากพลัง3พลัง1เนี่ยแม่งกลายเป็นว่าพลังแม่งเพิ่มมา20อะอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันจะแบบดีดก้าวกระโดดมากงั้นเนี่ยพวกตัวละครที่ว่ามันต้องใช้เวลาในการเก่งไปทีละขั้นทีละตอนสาย stack ATK Defense ตาม phase ตามด่านอย่างเงี้ยมันจะตามด่าน Cell Max ไม่ทันนะครับเพราะด่าน Cell Max เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไงนิสัยมันเป็นอย่างนี้ให้ทำยังไง ผมก็เลยพูดเลยว่าเบจิโต้อาจจะไม่เหมาะแน่นอนนะแต่ก็คงคิดว่าน่าจะพอช่วยกับทีมได้นะในด้านพลัง damage นะ ดังนั้นผมก็บอกเลยว่าเบจิโต้บูผมไม่น่าจะเล่นได้ไหวนะน่าจะโดนเตะแรงเหมือนกันแหละแต่ว่าก็คิดว่ามันก็ยังช่วยได้ในด้าน damage เพราะว่า damage มันสะใจดีนะดังนั้นก็มาลองเล่นกันให้เห็นไปเลยว่าเป็นยังไงนะครับจริงๆผมก็กะจะไม่ได้มาทำคลิปอย่างนี้หรอกนะจนกระทั่งมีคนขอมาแหละมันก็น่าสนใจดีก็เลยมาลองดูนะครับทีมเนี่ยจะจัดแบบ full team หน่อยแน่นอนว่าตัวเขาเองคงแบกอะไรไม่ได้นอกจากเรื่อง damage นะก็ต้องพึ่งทีมกันบ้างแหละฮะทีมนี่แบบจัดมาครบเซตเลยตัวแท้งโคตรเยอะเกือบทั้งทีม พวกโกคูก็อตโกคูนกพิโกโลอย่างเงี้ยเอามาคอยค้ำประกันชีวิตให้ทีมของเรานะให้เบโตมีช่องว่างในการโจมตีหน่อยถ้าเกิดว่าเราดวงดีแบบไม่โดนโจมตีมาช่อง2ช่อง3เงี้ยก็จะดีมากนะโอเคนะฮะผมก็ใช้เป็น support mem ของอันนี้นะครับพิโกโลโกคูที่มันจะบวกคีให้2คีเป็นเวลา2 turn นะครับผมอันนี้เอามาเพื่อว่าให้เบโตเราอะได้เก็บไม้ตายง่ายๆนะครับเพราะว่าถ้าที่ผมลองเล่นมาในคลิปที่ผมทำไปอะ มันจะได้ไม้ตายยากมากถ้าเราไม่ได้ไปโดนดักหน้านะก็เลยเรียกได้ว่าเอา support mem ตรงเนี้ยมาช่วยให้มันได้ไม้ตายง่ายหน่อยเพราะว่าเราจำเป็นต้อง stack ให้ได้บ่อยๆนะครับก่อนจะเข้าสู่ phase ที่3นั่นเองนะ โอเคมา ไม้ตายง่ายมากๆมีการบวกคีเพิ่มเติมพิกโลโกคู ไปเอาจริงผมไม่ได้ใช้ตั้งแต่ฟาร์มได้มาก็ไม่ได้ใช้เลยนี่เป็นการใช้ครั้งแรกเลยก็ว่าได้ แวะดูแอนิเมชันสักหน่อยดีกว่านะเท่ดีครับ โอเคมาละเราก็จะให้เบโต้เราเนี่ย stack ไปเลยนะครับผมไม่ต้องอะไรแต่ก็จริงๆก็กลัวว่ามันจะไปแย่งโกคู God เบต้า God 7 ปีด้วย เอาละ ผมคิดว่า damage เบโต้ อาจจะไม่ฆ่าตายทันทีนะเพราะว่าช่วงเริ่มต้นมันไม่ได้แรงมากไง ก็ตามนั้นฮะ จริงๆไม่อยากให้มันได้ฆ่าตายทันทีภายในแค่เบโต้คนเดียวอะ อยากเผื่อมาให้7 ปีช่อง2ได้ stack ตามไปด้วยนะครับ เพราะทีมนี้ตัวละคร stack ก็มีทั้ง3ตัวนะ7 ปีเพื่อน7 ปีเราแล้วก็เบโต้นี่แหละ ต้องคอยกะจังหวะเอาติดคิ เบิ้ลไปครับ เราต้องพยายามให้เบโต้เราได้ตีบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนไปเจอ phase สุดท้ายนะฮะ ผมจะกะแบบว่า phase สุดท้ายให้มัน damage เบโต้มันขึ้นหลัก6 ล้าน7 ล้านได้นั่นจะถือว่าดีแล้วจะได้แบบตีแรงๆไปเลย คิดสภาพให้มันตี7 ล้าน3 ครั้ง4 ครั้งนี่ก็เป็น damage ที่ว่า ทำได้เยอะทำได้แยะเหมือนกันมันน่าจะทำให้ Cell Max เสียเลือดได้ประมาณสักหลอด2หลอดได้แหละผมว่า ตี7 ล้านคิอะไรอย่างเงี้ยตี3 ครั้ง4 ครั้งอะนะแต่ส่วนใหญ่ก็คงไม่ติดเป็นไม้ตาย4 ครั้งหรอก น่าจะประมาณแบบว่าตีไม้ตาย2 รอบตีธรรมดา2 รอบอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ถ้าเกิดว่าโชคร้ายสุดๆเลยก็คือไม่ได้มีการเบิ้ลไม้ตายเพิ่มเลยนะครับซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันเพราะว่าตัวก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็พึ่งดวงด้วยแหละนะ โอกาสในการเบิ้ลไม้ตายแค่ medium chance นะครับ ระหว่างนี้ก็เข้าสู่ phase 2อย่างรวดเร็วนะครับนี่แหละนี่คือความมันคือความน่าเกลียดของด่านที่ว่าด่านไม่ได้ให้เราแบบตั้งตัวอะไรเลยอ่ะ เพราะ phase แรกมันก็บางบางนะความเก่งมันไม่ได้มีเลยเลยโดนตีตายโคตรง่าย phase แรก phase 2ก็เก่งขึ้นมานิดหน่อย damage แรงขึ้นอะไรขึ้นแต่ก็แบบมันก็ถึงขั้นแบบว่าไม่ได้เก่งมากอะ phase 2อะ แล้วก็พอรับมือได้อยู่แต่ก็ถ้าประมาทก็ตายนะมันก็ตีแรงเหมือนกันส่วนหนึ่ง phase 2อะแต่ phase 3เนี่ยแม่งคนละเรื่องคนละโลกกันเลย นึกว่าแบบแม่งอยู่คนละ multiverse กันนะฮะ damage อะไรอย่างเงี้ยแม่งดีดไปไกลมาก ก็เลยเป็นอะไรที่แบบทำให้ทีมเรามันตั้งตัวไม่ทันนะถ้าตัวละครทีมเรามันไม่เก่งพอถ้าพวกแบบอย่างเงี้ยพวกโกคู God 7 ปีโกคู EZA God อย่างเงี้ยมันก็รับไม่ไหวนะครับมันปรับตัวไม่ทัน อย่างไอโกคู God เนี่ยมันสบาย chill แล้วครับเพราะว่ามันก็เก่งยังไงก็เก่งอย่างนั้นไปเลยอ่ะเจอมูวี่บอยก็คือแทงได้หนาไปเลย นะ ดังนั้นพวกตัวละครจำพวกสาย stack อ่ะอันนี้คือขึ้นอยู่กับว่าพลังดิบของมันแล้วว่ามันจะไปได้ไกลหรือเปล่านะครับพวกพลังป้องกันเนี่ยที่มันทำการ stack มาช่วงเวลาใน2 phase แรกอะนะ ตอนนี้เบโต้เรา defense 190,000นะครับยังไม่มากพอแน่นอน ต้องการ300,000แต่ก็ยากไปว่ะ ยากอ่ะ มันตายเร็วไง phase เนี้ยไอตัวหานี่มันตายเร็วมากตีไม่ทัน เอาเป็นว่านั่นแหละ ไม่อยากให้แบบ ผมว่าไม่น่าจะรอดว่ะ เล่นผ่านยากอ่ะ มันต้องดวงดีจริงๆมันต้อง หลักๆอะ Cell Max ไม่มีอะไรเลยขอแค่แม้ตายไปลงที่แบบว่าตัวละครแท้งถูกตัวก็พอแล้วลงใส่โกคูก๊อตแหละเงี้ยมันจะถือว่าดี ถ้าไม่ใส่ตัวอื่นที่แบบบางๆเนี่ยตายได้อยู่แล้ว ดังนั้นก็ต้องอยู่ที่ดวงด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ3.6 ล้าน damage ยังไม่เท่าไหร่เลยนะขอเบิ้ลไม้ตายเยอะๆได้ไหมอ่ะ นะเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนไม้ตาย ขอแบบบ่อยๆมากกว่านี้นั่นแหละดี 4.9 ล้านแรงขึ้นมาเยอะเลย แต่จริง <laughs> การว่าแม่งรีบจบไปเลยฮะ ทีเนี้ย phase นี้จบเมื่อไหร่ phase หน้าก็เจอของจริงแล้ว แล้ว phase หน้าเรามีใครบ้างมีใครบ้างก็คือ มีคู่หูสยากอตแล้วก็พิโกโลวนกลับมานะ เพราะผมเพิ่งย้ายไปคูฮังไปนี่ไง มันก็ถือว่าได้อยู่เลยแต่ว่าแบบ น่ากลัวฮะน่ากลัว <laughs> เชี่ย อ่ะ active ไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคแล้วเราก็จะ อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละถูกแล้วแหละ ผมว่าอย่างเงี้ยโอเคแล้ว แต่ก็เสียวเหมือนกันว่าช่องที่2จะเกิดเรื่องอะไรบ้างครับ ผมอยากให้7ปีมันอยู่ rotation หลักเลยไงคือผมกลัวอย่างเดียวมันจะไม่ตายลงช่อง2ไงใส่ช่องแรกช่อง3ก็ได้อะแต่ถ้าใส่ช่อง2แล้วไม่หลบนี่คือจบเลยนะ เพราะว่าไงก็แล้วแต่ผมว่าไอ้7ปีอะตัวเพื่อน มันแท้งการตีปกติของ Cell Max ไหวอยู่แล้วอะ เพราะหลังยิงมันบวก defense เยอะไงขอใช้เทมถั่วเซียนเพิ่มเลือดไปก่อนแล้วกันเอาให้เต็มหลอดไปก่อนจะได้แบบชื้นใจขึ้นมานะฮะ เพราะถ้าเกิดมันไม่เต็มหลอดมันก็แบบมันก็มีสิทธิ์ตายได้เหมือนกันจากการที่ว่าเราขาดเลือดนิดหน่อยอะไรเงี้ยมาโกคูก๊อตเก็บบอลไปเก็บบอลลุง2ลูกเอา extra defense ขึ้นมา ให้มันถึกกว่าเดิม defense เท่าไหร่ defense 201,000ก็โอเค แต่ว่าโอ้ <laughs> แต่ว่าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ถ้ามันไม่ถึง20คีมันจะไม่ได้การันตีเบิ้ลนะครับซึ่งผมเกรงแล้วว่าอาจจะโดนเจ็บได้แล้วล่ะ แต่ก็เพื่อพลัง damage นะจาก link skill นะครับมันจำเป็นนะฮะ เราต้องการ damage มากกว่านั้นโอเค ตามนั้นอะ หวังว่าจะรอดแล้วกัน <laughs> เลือดเต็มหลอด 580,000ไม่ตายหรอก ถ้าจะไม่ตายก็ใส่โกคูก๊อตนั่นแหละขอบคุณที่นายให้ความร่วมมือนะ ทำได้ดีมากแต่ว่าใส่มาหลังจากโกคูก๊อตตีไม่ตายแล้วจะดีกว่า แต่ว่าไม่เป็นไรโอเคละ ตอนนี้ผมกลัวแล้วว่าไอตัวของ ช่อง2ของเรามันจะไม่ไหวเอาดิ โดนตีมันตั้ง 2-3 ทีอ่ะ มันก็โดนเจ็บได้จริงๆอะแหละผมกลัวแล้วเนี่ย อาจจะไม่ตายแต่อาจจะเกือบเลยแหละ แต่ว่าไม่เป็นไรครับโอ้โหไม่ติดเบิ้ลนั่นไง หลบหนึ่งสวย ไอ้จะ100,000โอเคงั้นพิโกโลรอดไหมรอดแหละมั้งพิโกโลมันไม่ถึงขั้นจะโดนเตะหลัก180,000หรอก แต่ไม่ได้เก็บ passive ไงชิบหายละ ติดเบิ้ล ไอ้เหี้ยแม่ง double ไหมเอาละเรากลับมาอีกครั้งนะครับกับไอ้บักฮาด่าน Cell Max phase ที่3อันนี้ถือว่าเปิดมาได้แบบว่ามันก็ได้อยู่นะแต่แบบมันเหมือนจะไม่ได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันงงไหม มันแบบว่า อันตราย <laughs> มันมีความอันตรายของมันอยู่อะท่านผู้ชม พูดยังไงเดียดูดิ คือเบจิโต้เราอะโดนแตะตัวแน่นอนเว้ยแล้วโดนเยอะด้วยดังนั้นเนี่ย defense ตอนเนี้ยไหวหรือเปล่า 270,000 เองอะ ยากอะ ยากว่ะ ถั่วเซียนไปก่อนเลยฮะคือตอนนี้ยากแล้วตอนนี้ยากจริงเพราะว่ามันไม่มีตัวละครที่แบบคอยชุบเราคอยแท้งอะ ตัวคอยแท้งมีแหละแต่ว่า ตัวเบจิโต้ตัวเดียวอะมันทำเราตายได้ เสียดาย Cell Max แม่งตีโอ้โห balance กันดีมากเลยอะแต่ละช่องนี่แบบตีกันเกือบเท่ากันหมดเลยตีทุกช่องเลย ถ้าจังหวะเราโชคดีอะมันจะเว้นไว้ช่องหนึ่งเว้ยซึ่งอันนั้นถือว่าเป็นจังหวะให้เราโชคดีมากๆแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่กับผมไง งั้นก็ต้อง เอาละนะ มันต้องเอาแล้วล่ะ มันต้องแบบ มันต้องโชว์แล้วล่ะว่าจะเป็นอย่างไรอะนะ <laughs> ทำได้เพียงแค่หวังว่านะครับเบโต้เราจะตีเบิ้ลไม้ตายบ่อยพอแล้วก็มันจะรอดจากการโดนตีแต่ผมไม่น่ารอดผมว่าไม่น่ารอด อย่างน้อยก็ถ้าก่อนจะตายอ่ะอยากเห็นว่ามันจะโดนตีมันดอกละเท่าไหร่ไงแบบถึงหลักแสนไหมอะไรอย่างเงี้ย ถึงหลัก200,000หรือเปล่า เพราะว่า200,000ถึงได้ก็คือเรื่องธรรมดานะ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาแทงได้ประมาณหลักแบบ โดนเตะธรรมดาเข้ามาประมาณหลักแสน up ได้ผมว่าโอเค เพราะด่าน Cell Max แม่งตีแรงมากนะครับมาลองดูกันนะ ไม้ตายใส่โกคูก๊อตสวยแล้วล่ะ ถือว่าใส่ถูกตัวแล้ว แต่ก็ไม่น่ารอดอยู่ดีอะเบโต้มันโดนหนักไง6,900,000จริงๆถ้าผมได้ตีไม้ตายบ่อยกว่านี้อาจจะดีกว่านี้เยอะด้วยแหละแต่ว่ามันไม่ได้ตีไม้ตายบ่อยพอไง สวย8,200,000อุ้ย damage เด้งมาเยอะเลยอะ จาก6 ล้าน8 ล้านแล้วฮะ สวยนั่นแหละไม้ตาย3ครั้งดี แทงเท่าไหร่วะน่ะโดนดอกละเท่าไหร่อยากรู้เหมือนกัน อุ้ย 70,000ท่านผู้ชม 70,000เฮ้ยกูถามจริง เฮ้ย เฮีย กูถามจริงดิไม่เลวเลยนะ เพราะเบจิโต้มันจะถึกเยอะมากทำไมตีไม้ตายบ่อยพออะเวลามันตีไม้ตายมันจะบวก defense จาก passive 50% ด้วย ซึ่งผมว่าไอ้ตรงนี้แหละสำคัญแล้วแม่ง tank Cell Max ธรรมดาหลัก 70,000 ได้ไม่เลวเลยตอนแรกนึกจะโดนประมาณหลัก 200,000 หลักแสน up เดี๋ยวซ้ำแม่งโดนหลัก 70,000 นะนี่คือด่าน Cell Max นะครับผู้ชม ทำเป็นเล่นแล้วนะจริงๆผมว่าแม่งเล่นได้วะ ขอแค่คุณบิ้วไม้ตายมาบ่อยพออะผมว่าเล่นได้นะฮะเพราะว่าผมก็คิดว่าช่วงเริ่มต้นของ phase แรกอะมันน่าจะได้ตีไม้ตายสัก 2-3 ครั้งอยู่เหมือนกันเพราะว่าผมเล่นมาแล้วหลายครั้งผมรู้เลยว่า damage เบโต้ช่วงเริ่มต้นน่ะ มันไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า แรงพอในการที่จะตี 2-3 ทีแล้ว Cell Max phase แรกจะตายอ่ะคือมันไม่ต้องตีไม่ตายประมาณ4ครั้งอ่ะถึงตี4ครั้ง Cell Max ก็ไม่น่าตายมั้งคือมันจะได้เก็บ stack ไม้ตายใน phase แรกของ Cell Max ได้เยอะมากๆเลยนะครับ ดังนั้นตอนนี้เป็น turn ที่ฟรีเลยนะเนี่ย free turn เลยฮะจัดไป active ตัวเพื่อนใส่เน้นๆ ไป5ล้านการันตีคิสวยเลย free turn นะผู้ชมนี่คือ free turn free turn เว้ย บอกเลยว่า damage ตอนนี้คือสะใจแน่นอนนะครับแล้วก็ turn หน้าไม่ต้องห่วงครับผมเราค่อยใช้ item heal ให้กับทีมเราได้เนาะ free turn จัดไป แต่ผมอึ้งจริงนั่นน่ะนึกว่าผมจะตายแล้วนะ ผมรอดถึงจุดนี้ได้อย่างไร มันเกิดอะไรขึ้นกับกู้ โอ้โห การว่ามันดีกว่าที่ผมคิดด้วยเหมือนกันในด้านพลังป้องกันน่ะดีกว่าที่ผมได้คิดเอาไว้เหมือนกันนะเบโตบูนะ ไม่ได้มีดีแค่พลัง damage นะฮะ จริงที่ว่า defense ช่วงเริ่มต้นมันน้อยมากๆอ่ะตอนตั้งต้นก็หลัก 200,000 เองก่อนที่ผมจะตีไม้ตายมีแค่ 200,000 เองนะคือพอมันได้ตีไม้ตายไปหลายครั้งด้วยกันนะหลังยิงไม้ตาย defense มันเพิ่มเข้าไปแบบเพิ่มพูนขึ้นมาเยอะมากไงการว่ามันแท้งการตีปกติของ Cell Max หลัก 70,000 ได้ ทำผมตกใจมาก มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ย ของดีนะเนี่ยไปฮะ ผมเชื่อนะว่า เบโต้บูผมน่าจะสามารถจัดการได้เว้ยดังนั้นผมจะเชื่อมั่นในตัวของเบโต้ผมลูกรักผมต้องได้โชว์นะ โกคู God เบต้า God อะไร7ปีอะไรไม่สนไปตำแหน่ง3เลยเราจะให้โกคู God tank ไปก่อนนะครับแล้วตามด้วยให้เบโต้เราจัดการ ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าเบโต้เราจะสามารถฆ่าได้ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ และตอนนี้ defense เบโต้ 320,000 แล้วคือมันจะถึกกว่ารอบที่แล้วนะจากการว่าโดนตีปกติมาหลัก 70,000 turn เนี้ยอาจจะตีปกติเข้ามาเข้าแค่หลัก 40,000 ก็ได้ เพราะว่า defense ตอนนี้มันเยอะกว่าเดิมมากๆอ่ะ ไม้ตายใส่โกก็อตนะครับสวย perfect เลยสบายแล้วทีนี้ก็คือรอดตายได้เลยฮะ นอกจากว่ามันจะทะลึ่งบ้องไม้ตาย2ทีติดอันนี้กูไม่เอาแล้วนะขอร้อง <laughs> ไม่เอานะ รอบเดียวพอนะ เปอร์เซ็นต์มันก็ติดน้อยนะ2ทีติดอ่ะพอแล้วนะโอเค ผมว่าเบโต้น่าจะฆ่าได้แหละแค่2หลอดชิว เบโต้นี่ได้อยู่แล้ว2หลอด แต่ว่า damage เหลือมาเหลือ7ล้าน ผมลืมไปว่าเราไม่ได้มี support ใน turn นี่หว่า ไปเบิ้ลซ้ำไปอีกรอบนึงครับ7ล้านกับ2ทีติด จากกระดานเพิ่มจะดีมากจากกระดานเพิ่ม จากกระดานเป็นธรรมดาผู้ชม นี่ไงโดนหลัก 30,000 โดนหลัก 30,000 อ่ะ รอดการโจมตีปกติจาก Cell Max ได้ 3-4 ทีอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ย ได้เล่นได้ โอ้ยดีว่ะดีดีดีอยู่ได้คิดนะเนี่ย ตามนี้เลยครับนี่คือการเล่นจริงครับไม่ได้อวยอะไรทั้งนั้นนะผมเล่นได้จริงๆแค่คุณต้องนั่นแหละ บิวไม้ตายมันเยอะๆหน่อยอ่ะ อย่างที่บอกไปครับตัวมันใช้ดวงจริงมันจะเก่งได้ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ดวงไอตัวหาเนี่ย ถ้าเกิดว่าไอตอนที่ผมโดนตีเข้ามาหลัก70,000ตรงนั้นน่ะมันเกี่ยวที่ว่าเบจิโต้บลูมันตีไม้ตายบ่อยได้ไงถ้าแบบลองคิดภาพดูดิตีไม้ตายรอบเดียวแล้วที่เหลือเนี่ยเป็นการติดเบิ้ลธรรมดาหมดเลยอ่ะผมว่าน่าโดนเข้ามาแบบจากปกติ 70,000 จะกลายเป็นว่าโดนเป็นหลักแสนเลยก็ว่าได้ทำให้ผมเนี่ยตายได้ดังนั้นเนี่ย มันคือตัวละครที่ว่าต้องใช้ดวงในการเล่น มากๆนะฮะดวงแล้วก็เวลานี่คือปัจจัยสำคัญของเบจิโต้บลูเลยก็ว่าได้ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปของเบจิโต้บลูนะครับ เรียกได้ว่าทำผมประทับใจกว่าที่คิดไว้อ่ะคือประทับใจกว่าเดิมอ่ะ จากตอนแรกก็ชอบไปแล้วไงโตอวยตอนนี้แม่งยิ่งรักเข้าไปใหญ่เลยเบจิโต้บลูนายทำได้ดีมากนายเก่งเจ๋งมากเลยวะนะประมาณนี้นะใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ได้เห็นการแท้งของเบจิโต้ไปแล้วรู้สึกโอเคไหมรับได้หรือเปล่านะผมนี่บอกว่า ดีมากๆแล้วคือมันรับไม้ตายอ่ะไม่ไหวหรอก ขอแค่รับธรรมดาของ Cell Max ได้คือจบแล้วเพราะว่า ตัวมันคือตัว damage ไง โดน Cell Max ตีมาหลัก 30,000 ได้คือเยี่ยมมากๆแล้วนะพูดถึงแล้วคือเยี่ยมมากๆแล้วล่ะ นะตามนี้นะครับผมคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย